สำหรับใครที่อยากได้ลอเทอร์มานะครับ เป็นการ์ดแจกฟรีนะครับลอเทอร์มาเทรอนนะครับใบนี้ไม่สามารถ craft ได้นะ ต้องได้จากการทำ quest เท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ quest นะครับ แล้วก็ไปที่ quest ตรงนี้นะให้เราไปที่ระบบเกมนะครับ ระบบเกมอันนี้นะ แล้วลอเทอร์มาเนี่ยมันอยู่ในส่วนเสริม March of the Lich King นะครับ March of the Lich King นะฮะตัวนี้นะ หาคำว่าอาคมกำราบคุณนี่นะ อาคมกำราบคุณเนี่ยบอกว่าสร้างเอฟเฟกต์ความเสียหาย 150 แต้มด้วยเอฟเฟกต์ของจอมอาคมนะครับ แล้วก็ดูรางวัลนะ รางวัลจะเป็น ลอเทอร์แมเทรอนนะครับ สร้างไม่ได้นะ แล้วจอมอาคมคือใบไหนล่ะนะครับ ใบค่าไล่3ใบนี้นะ โอเค นะครับ เราเล่นจอมอาคม จอมอาคมเนี่ยสามารถตั้งเอาจอมาเอาบอร์ดตั้งก่อน แล้วก็พอฝั่งตรงข้ามตั้งบอร์ดมาเสริมอะเราก็ลงจอมอาคมแล้วก็ trade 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 นะครับ เคล็ดลับนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเก็บจอมอาคมเร็วนะครับ ให้เล่นกับ deck Paladin นะ combo คู่กับตัวนี้ประจันหน้านะครับประจันหน้ากับแสง7นะครับ ถ้าเราเล่น drop 2 drop 2กับ drop 7แล้วก็รอโทมารอบหนึ่งมันจะได้ประมาณสัก 40 หรือ 50 นะ มัน 6ทำประมาณ 3-4 ครั้งอ่ะ 4 ครั้งก็คือครบเลย เก็บ quest ได้เร็วมากๆนะครับเนาะไปลองหาทำดูนะ แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ จบรายการนะครับ